สุดกว่านี้มีอีกไหมครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาทั้งสามตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเลบานอนครับมาเลเซียครับแล้วก็ยิบลอนต้าครับก็มาครบเต็มระบบกันเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องยังมาขนาดนี้ครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ยี่สิบ เค ที่วางไว้สามตัวนะครับแล้วก็ชุดกลางหนึ่งชุดครับก็ต้องบอกเลยว่ามาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนตัวนี้ ยี่สิบ เค ที่วางไว้ให้ในครอบครัวนะครับก็แตกกันมาสามวันติดๆแล้วนะครับเอาดีครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพิ่มการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่ยูฟ่าเมเจอร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านอาเซอร์ไบจานครับวันนี้เปิดบ้านด้านสวีเดนครับคู่นี้ให้มองทางเจ้าบ้านสวีเดนได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดีมากครับก็ห้าเกมหลังสุดครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับแล้วก็เก็บชัยมาถึงสามเกมเลยและคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านอาเซอร์ไบจานครับเปิดบ้านชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับว่าอาเซอร์ไบจานครับได้เล่นในถิ่นตัวเองยับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งคุณภาพทีมตอนนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากครับแต่ต่างด้านสวีเดนครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรครับก็ห้าเกมหลังสุดครับเก็บชัยมาได้แค่หนึ่งเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยเกมล่าสุดครับก็แพ้กันทางด้านออสเตรเลียมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับสวีเดนครับมาเปิดเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับผมมองว่ากระแสแบบนี้ครับมันแรงเกินไปครับเต็มที่ครับคู่นี้ครับผมมองว่ามีสิทธิ์จบเสมอครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีสไปครับอาเซอร์ไบจานอาจจะพลิกชนะได้เลยนะครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อาเซอร์ไบจานได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเซอร์เบียครับวันนี้เปิดบ้านด้านสเปนครับคู่นี้ให้มองทางเจ้าบ้านเซอร์เบียได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอกันมาสามเกมเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับและเจอกันมาล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็เป็นฝ่ายด้านสเปนครับเปิดบ้านชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเซอร์เบียครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยครับก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยมาได้สองเกมครับแพ้ไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปสองครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกันด้านเดนมาร์กมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยแล้วนะครับแน่นอนครับว่าเซอร์เบียครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับเพราะว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาค่อนข้างทำได้ดีครับส่วนด้านสเปนครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูดีเช่นกันครับห้าเกมหลังสุดครับแพ้ไปแค่เกมเดียวครับแล้วก็เก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมเลยแล้ววันนี้ครับสเปนครับมาเป็นเกมเยือนครับแต่ว่ามาต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครับผมมองว่ากระแสแบบนี้ครับมันแรงเกินไปครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนางเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากครับเต็มที่ครับคู่นี้ครับมีสิทธิ์จบเสมอครับถ้าสเปนชนะเนี่ยผมมองว่าไม่น่าขาดครับวันนี้ให้รับรองไปที่เซอร์เบียได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโปรตุเกสครับวันนี้เปิดบ้านด้านโครเอเชียครับคู่นี้ให้มองทางเจ้าบ้านโปรตุเกสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มแล้วเนี่ยคู่นี้ครับฟอร์มสูสีกันมากครับเดินมาสี่เกมล่าสุดครับเป็นฝั่งด้านโปรตุเกสครับเก็บชัยไปถึงสามเกมเลยครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนั้นครับและเจอกันมาปีล่าสุดครับในปี สอง พันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านโครเอเชียครับบุกมาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับว่าโปรตุเกสครับได้เล่นในบ้านตัวเองครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขายิ่งทำได้ดีครับสิบเกมครับแพ้แค่เกมเดียวครับเก็บชัยมาได้ถึงเก้าเกมเลยแตกต่างด้านโครเอเชียครับฟอร์มหลังๆเนี่ยเริ่มมีแผ่วบ้างครับแล้วก็ drop ไปพอสมควรครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้โปรตุเกสครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับไหลไปที่ครึ่งครบลูกครับถ้ามองจากกระแสไปนี้ครับผมเชื่อว่าโปรตุเกสครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านอาเซอร์ไบจานเซอร์เบียแล้วก็โปรตุเกสครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่นาฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ